อันนี้มาหยุดดูตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะ อันนี้ดูว่า หมู่แทนที่อยู่ตรงไหนบ้าง ก็คือหมู่แทนที่ก็คือหมู่ที่ เป็นหมู่อัลคิลหรือว่าหมู่ ฮาโลเจนที่ไปแทน ไฮโดรเจน ในโซ่หลักนะคะ ทีนี้เราต้องนับ ที่ยาวที่สุดก่อนนะคะว่าเป็นโซ่หลัก สมมติเรานับจากนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7จะเห็นว่าการนับจากซ้ายไปขวาเนี่ย จะได้ยาวที่สุดคือ7นะคะแต่ว่าตำแหน่งแรกที่เราเจอหมู่ แทนที่เนี่ย ตัวนี้นะคะ อันนี้คือหมู่แทนที่ อยู่ตำแหน่งที่3แต่ถ้าเรานับจาก ขวามาซ้ายคือจากนี้นะคะขวามาซ้าย อันเนี้ยเราก็นับตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่1ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่2อันเนี้ย3 4 5 6 7จะเห็นว่ายาวที่สุด เหมือนกันนะคะคือมีคาร์บอน7ตัว แต่ณตำแหน่งที่1เนี่ย ทางจากขวามาซ้ายนะคะจะเห็นว่ามีคลอรีนแล้วก็มีโบรมีนแทนที่ไฮโดรเจนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนับจากขวามาซ้ายเนี่ย ถูก แต่นับจากซ้ายไปขวาเนี่ยไม่ถูกนะคะเพราะว่าถ้านับจากขวามาซ้ายตำแหน่งที่3ถึงจะเจอหมู่แทนที่แล้วก็มีตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่4เหมือนกันนะคะ2ตำแหน่ง แต่ถ้านับจากขวามาซ้ายเราจะเจอตั้งแต่ตำแหน่งแรกนะคะเพราะการนับ ให้ คาร์บอนยาวที่สุดเนี่ยคือนับจากทิศใดก็ได้แต่ให้หมู่แทนที่อยู่ตำแหน่งน้อยๆนะคะก็อันนี้คืออยู่ตำแหน่งที่1แล้วก็มาเจอตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่1เนี่ยเจอคลอรีนกับโบรมีนตำแหน่งที่2เนี่ยเจอคลอรีนอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามีคลอรีนซ้ำ2ที่คือตำแหน่งที่1ที่2แปลว่าอันนี้เราก็ เวลาเราอ่าน เราจะอ่าน โซ่หลักก่อนก็ได้หรือโซ่กิ่งก่อนก็ได้อ่านกิ่งก่อนก็ได้นะคะเพียงแต่ว่า เราต้องจัด ระบบให้มันไปด้วยกันอันนี้คือ โซ่หลัก7ตัว คาร์บอน7ตัวก็อ่านว่า hept ลงท้ายด้วย เป็นแอลเคนอุ้ยหลุดอุ้ย ก็เป็น ANE เป็นสารแอลเคนนะคะ ไม่ต้อง ต่อไปตำแหน่งที่1เจออะไรบ้างหมู่แทนที่ก็คือตำแหน่ง1คลอรีนเป็น หมู่ฮาโลเจนเมื่อเป็นหมู่แทนที่เราจะอ่านว่าคลอโร เจอโบรมีนก็จะเป็น1โบรโม ประมาณตำแหน่งที่2เจอคลอรีนก็จะเป็น2คลอโร ตำแหน่งที่4เจอเมทิลก็เป็น4เมทิล คาร์บอนตัวเดียวนะคะอ่านว่าเมท ตำแหน่งที่4เช่นกันก็จะเป็น4เมทิล พอไปตำแหน่งที่5ตัวนี้ คาร์บอน2ตัว ไฮโดรเจน5ตัวก็จะเป็น เอท ก็เป็น5เอทิล อ่านหมู่แทนที่หมดแล้วเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีหมู่แทนที่อยู่3 4ชนิดก็คือมี คลอรีน2ตำแหน่ง โบรมีน1ตำแหน่ง เมทิล1 2ตำแหน่ง แล้วก็เอทิล1ตำแหน่งมีอยู่1 2 3 4มีอยู่4ชนิดนะคะ4ชนิดเราก็ต้องเรียงตามตัวอักษรก่อนนะคะ ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือ A ถึง Z อันนี้ก็คือ B ขึ้นก่อนก็1โบรโมขึ้นก่อน1โบรโม ต่อไป B แล้วตามด้วย C ก็คือ ตำแหน่งไหนบ้างก็มีตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2มี2ตำแหน่งก็เป็น2แล้วก็บอกระบุจำนวนก็คือไดคลอโร ต่อไประหว่าง E กับ M ภาษาอังกฤษก็ E ก็มาก่อนก็คือ5เอทิล ต่อไป มีเมทิลอยู่2ตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งที่4 4ก็ต้อง4 2ตัวก็ต้องใส่ ซ้ำนะคะใส่4 4แล้วก็ บอกว่าได เมทิล สุดท้ายอ่านหมดละ อันนี้อ่านหมู่แทนที่แล้วอ่านหมดแล้วนะคะสุดท้ายเราก็ต้องมาใส่ชื่อ หมู่โซ่หลักนะคะก็คือเฮปเทน คือต่อข้างล่างเนาะ เพราะฉะนั้น สารตัวนี้ชื่อ1โบรโม1 2ไดคลอโร5เอทิล4 4ไดเมทิลเฮปเทน ชื่อยาวเป็นประวัติการ ส่วนที่เป็นสีแดงทั้งหมดเนี่ยนะคะ อันนี้คือส่วนนำ